สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Super Tank Rumble กันเช่นเคย เกมแป๊บนึง แทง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  เรียบอด ลงอัปเดต
สวัสดีค่ะ
กูยังไม่เปิด รีบไปไหนเนี่ย
รีบไปพักที่นั่น
อะไร
กินไข่
ไข่
อย่า
ไข่อะไร
ไข่ไก่
ไข่ไก่ไก่อะไร
ไข่แจ้
อะ ใช่เหรอ ไข่แก้เอาไข่ไม่ได้นะ
ไก่เฉย ไก่ที่เราไปเจอ
อันนี้เราต้องจัด ซึ่งดูใครที่มาดูคลิปเราอ่ะมันไม่สนุกเลยนะเพราะผมก็ไม่ค่อยตัดคลิป เราเรียกว่าไม่ค่อยเลยไม่เคยเลยไม่เคยตัดคลิปเลย ก็มันก็เลยไม่สนุกอะไร
นั่นเหมือนน้ำปลา
เออแบดบายบีบอมบองบองบอง เนี่ย ดูอยู่มั้ง พุทแทงดับเบิล ลินกินด้วย ลินไม่แบ่งเราเลย
เราอ้วนอยู่
ไม่แบ่งเรา ไม่เล่นด้วย ทำไม ไม่เอาถ่ายคลิปอยู่ กูบอกกูถ่ายคลิปอยู่ กินด้วย ไม่เล่นเลย โอ้ ขี้คิดกับพ่อแล้ว รอมันรอมันสวยสวยยิงยิงเอายิงไม่ทันเฮ้ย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  ใครเจอเบอร์สองก็ต้องตาย มันเล็กมันใหญ่ก็ต้องตาย มันมีปืนพกแต่มันก็ปืนพกเล็ก ตูม สวยสวยมันพังแล้วมันพังแล้วสวย สวย ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย มาทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ บอกมึงแล้วว่าใครเจอเบอร์สองก็ต้องตุย ไปยิงกันไหมมันยิงไหม ไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงบ้าเลยไม่ยิง น้ำมันมึงก็หมด เอ้ยเอ้ยเอ้ยจ้ะ อ๋อ บอดี้บอดี้ ขอดูโฆษณาแป๊บนึง โอเคเรื่องเราดูก็ได้เงินสุดแล้วจริงๆเราไม่ต้องข้ามเราไม่ต้องข้ามก็ได้เพราะมันแป๊บเดียว อะไรมึง ตอนนี้เราเลือกเจอศัตรูเว้ยปืนกูล็อก
เปิดไหม
แต่ไม่เป็นไร ใครเจอเบอร์สองก็ต้องตุย มีแต่คำว่าตุย ต้องมีแต่คำว่าตุย ตุยเย่ตุยเย่ ปุ้ม ต้องเลิกบล็อกกันให้อย่างไรได้ไหม ยิงไปด้วยไป ลองสร้างกองให้ใหญ่หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวจะเหยียบลง
เหยียบดิ เหยียบดิบอกเลยกู อะไรวะอะไรอะไรอ่ะงับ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  กดใส่ได้ตั้งหก อัปเกรดถอนก่อน
ที่เปิดไหม
เลย มา งับ จุ๊บ ขอใช้เวลาสักแป๊บหนึ่ง เฮ้ย กดไม่โดน เรากดผิดคลิปมาก โอเคเราได้สร้างฐานเสร็จแล้วซึ่งมันผ่านไป30 นาที
ชน ชน
เมมุ
โอ๊ย
โอ้โห ไง บอกเลยว่ามันต้องเห็นขนาดนี้แน่ๆ แต่เดียว ไประเบิดไประเบิดมัน ไป ลูก โอ้ยนี่ หนีไม่ทัน โอ้เบบี้บอดี้โอ้ กระเด็นกระเด็นกระดอย เราขอเราแข็งแรงแข็งแรง โป้ง โกงฮะ โป้งขอกินข้าวแป๊บ นี่จะเปิดเพลงเดี๋ยวกูติดลิขสิทธิ์ ครูเบสี โอ้ หายเลย ยิงยิง โอ้ยโอ้ย ก็มัน ก็มัน ต้อง ยิง ยิงปืนมันยิงปืนยิงปืนยิงมัน โอ้ย ยิงแต่มัน โอ้ย มันทำอะไร เอามาดูดิกินข้าวอยู่ไม่เห็นเหรอ
กลัว เราจะลบ Roblox เลยนะ
ลบดิ
ลบแล้ว
ถ้าลินลบ
ลบไปแล้ว
ไม่รู้แหละ ใครลบ Roblox คนนั้นชอบเกย์คนอื่น ลินเป็นเกย์เหรอ
เออมันต้อง
มึงเอาอะไรมา อ๋ออีออนอีออนไม่ต้องรับอีออนอีออน
ไหนอ่ะ
อุ้ยพี่อย่าวิ่งพี่เดียว ไอ้น้องเดียว ไอ้น้อง
เอาได้โว้ย
เดียว
ปีแล้ว
ไปกินข้าวเลยไปพี่เดียวกินข้าวไปน้อง
เร็ว
อย่า อย่า
อะไร ไม่นะ
พี่เดียวอย่า
ไม่เอาอ่ะ
อืม
ก็วุ่นวาย พี่ชื่อวุ่นวาย เรียกขอเป็นไง ตืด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  โอเคขอจบเพียงเท่านี้เพราะวันนี้ก็จะหมดแล้ว